ชาวอีสานขอเสียงหน่อย วันนี้แอดจะมาชวนสาวๆ ไปตามเก็บคาเฟ่สวยๆ ที่จังหวัดขอนแก่น แบบที่สาวก cafe hopping มาแล้ว จะต้องได้รูปกลับไปอัพลงโซเชียลกับ 9 คาเฟ่สุดชิค ร้านสวย ถ่ายรูปปัง บอกเลยว่าจัดมาให้หลายสไตล์ จะมีที่ไหนน่าไปบ้าง ตามไปดูกันเลย Kaen Ground เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในโรงแรม ซึ่งทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีหลายโซนให้เลือกนั่ง สไตล์ฝรั่งเศส และถ่ายรูปได้สวยแบบทุกมุม 11AM cafe คาเฟ่สุด cute ที่ไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี ก็มีคาเฟ่แกลเลอรี่ให้ดู บอกเลยว่าร้านนี้มีหลายโซน ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกเพียบ เรื่องเมนูไม่ต้องพูดถึง จิบกาแฟกับขนมได้แบบฟินๆ Lapin Pâtisserie คาเฟ่ที่มาในสไตล์ตะวันตก และสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมอบอวลของเหล่าขนมเค้ก ภายในร้านจะมีลวดลายรูปน้องกระต่ายอยู่บนผนัง เพิ่มความน่ารักละมุนเวลาถ่ายรูป Cocoon Coffee & Co เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลที่ให้บรรยากาศอบอุ่น มีความ cozy วิวสวย และมี co-working space ให้นั่งทำงานหรือประชุมก็ย่อมได้ Marmalett คาเฟ่สีส้มสุดจี๊ดที่ทำถึงจะมีด้วยกัน2ชั้น มีมุมถ่ายรูปที่รับแสงได้สวยงาม และร้านนี้ต้องบอกเลยว่าขนมทุกชิ้นทางร้านทำเองหมด สดใหม่ทุกวัน และยังมีอาหารคลีนอีกด้วยนะ น่ากินมากๆ Uncle Duck Cafe คาเฟ่บรรยากาศดี สไตล์มินิมอลมินิใจ ขาว clean ดูแล้วสบายตา ทางร้านมีทั้งอาหาร เค้ก และเครื่องดื่มมากมาย สามารถนั่งคุยงานคุยกับเพื่อนได้ทั้งวัน Refill Coffee เป็นคาเฟ่สไตล์ modern loft เน้นโทนดำทึบให้ความเท่ art art มีเมนูมากมาย ให้เลือกทั้งเครื่องดื่มและเบเกอรี่ เชื่อว่าชาวขอนแก่นเคยไปร้านนี้เกือบทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยไป ต้องห้ามพลาด แวะมาลองกันได้นะ Galactose Cafe ใครเบื่อคาเฟ่มินิมอลอยากไปคาเฟ่ชิคๆเก๋ๆที่ตกแต่งสไตล์สีแดงสดไม่เหมือนใคร แนะนำที่นี่เลย เป็นคาเฟ่ที่มีทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว หวาน บอกเลยว่าน่ากินทุกเมนู W Cafe คาเฟ่สไตล์ยุโรปที่ผสมผสานความทันสมัยให้ลงตัว ให้ความรู้สึกเรียบหรู และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และยังมีที่นั่งให้เลือกหลากหลายโซน รวมถึงโซน garden ให้ความเป็นธรรมชาติ ฮิวใจ พร้อมอาหารคาวหวานครบครัน